สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ
เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน งวดที่สองได้วันไหนใครได้บ้าง มาฟังกันเลย เฟซบุ๊ก กระทรวงการคลัง Ministry of Finance ได้อัปเดตการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายอะไรบ้าง เริ่มเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมบัญชีกลางอัปเดตการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป โดยมีรายละเอียดดังนี้ว่า ทุกวันที่หนึ่งของเดือน ถอนเป็นเงินสดไม่ได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปของเดือนพฤศจิกายน วงเงินซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อสามเดือน ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ห้า ธันวาคมปี หกห้า บขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส Airport Rail Link ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน ถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน ถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ คนละครึ่งเฟสหกเข้าครม.พฤศจิกายน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี เช่นโครงการ คนละครึ่งเฟสหก เราเที่ยวด้วยกัน ช็อปดีมีคืน ช็อป ช่วยชาติ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนว่า ตนได้ให้ทุกหน่วยงาน รวบรวม โดยกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลอยู่ คาดว่าจะได้เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนี้ นายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวถึงกรณีธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าผลกระทบถึงสิ้นปีคงมีไม่มาก ส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายตามหรือไม่ต้องรอดู รัฐบาลคงไปก้าวก่ายไม่ได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยคงจะดูแลอย่างรอบคอบ ต้องดูความสมดุล สภาพคล่องของประเทศ ของเงินในประเทศ รวมทั้งความต้องการต่างๆ แม้กระทั่งอัตราแลกเปลี่ยนก็ต้องดูให้เหมาะสม เพื่อให้ประเทศที่อยู่ในช่วงขาขึ้น อยู่ในขณะนี้ ซึ่งตัวเลขดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจทั้งหลาย มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมาโดยตลอด การอุปโภคและบริโภค การลงทุน การอุปโภคภาคเอกชน นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามา ก็มีจำนวนเกินกว่าเป้าหมาย และอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นเหตุผลที่หลายสำนัก ปรับตัวเลขอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือ จี ดี พี ของไทย ในปี หกห้า ดีขึ้นเกินกว่าที่พยากรณ์ไว้ ประกาศผลบัตรคนจนรอบที่ แปด ใครไม่ผ่าน รีบแก้ไขด่วน ก่อนที่จะเสียสิทธิ์กัน กระทรวงการคลังประกาศผลการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรวจสอบสิทธิ์ หรือสถานะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่ แปด สำหรับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียน ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกห้า วิธีเช็คผลลงทะเบียนบัตรคนจน แนะนำ หากไม่ผ่าน รีบแก้ไข ก่อนที่จะเสียสิทธิ์ ผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ปี หกห้า ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สามารถตรวจสอบสิทธิ์ หรือสถานะการลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ โดยเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับขั้นตอนตรวจสอบสถานะลงทะเบียนบัตรคนจน หนึ่ง เลือกปุ่ม ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน สอง กรอกข้อมูลผู้สมัครประกอบด้วย หมายเลขประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด สาม เลือก ตรวจสอบข้อมูล จากนั้นระบบจะแสดงสถานะการลงทะเบียนของผู้ลงทะเบียน โดยผู้ลงทะเบียนที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องผ่านขั้นตอนดังนี้ ผ่านการตรวจสอบสถานะบุคคลของผู้ลงทะเบียน ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ของโครงการ ผ่านการยืนยันตัวตน หากผู้ลงทะเบียนพบว่ากรณีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ต้องดำเนินการดังนี้ ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้ว ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้ไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ ขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนไม่ผ่านจะขึ้นว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ระบบจะขึ้นข้อความแสดง โดยระบุสาเหตุของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ดังนี้ ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุ สามเณรหรือแม่ชี ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน สถานภาพของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิต หรือย้ายไปต่างประเทศ หรือจำหน่าย ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกราย ผู้ลงทะเบียนบัตรคนจน สามารถแก้ไขสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ได้ดังนี้ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต โดยหากผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงาน รับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน เงินเข้าวันไหนเช็คด่วนเลย ภายหลังจากมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรคนจน ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม ล่าสุดกระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชน ตรวจสอบสถานะลงทะเบียนบัตรคนจนได้ทุกวันศุกร์ตลอดเดือนกันยายนเป็นต้นไป โดยจะประกาศสิทธิผู้ที่ผ่านการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้ง แปด รอบ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเข้าไปเช็คผลลงทะเบียนจะพบ สอง สถานะคือ สีเขียว ข้อมูลถูกต้อง และสีแดง ข้อมูลไม่ถูกต้อง สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ถือบัตรจำนวน สิบสามจุดสี่ห้า ล้านราย สามารถเช็คการโอนเงินได้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เติมเงินซื้อสินค้ากลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท ได้รับ สามร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาท ได้รับ สองร้อย บาทต่อเดือน ค่าก๊าซหุงต้มจำนวน หนึ่งร้อย บาท ระหว่างเดือนเมษายน ถึงมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ารถโดยสารบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บวก บี ที เอส บวก แอร์พอร์ตเรลลิงก์ ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไป หมายเหตุครม.อนุมัติ ต่ออายุค่าน้ำและค่าไฟออกไปอีก เจ็ด เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการ บัญชีธนาคาร หรืออปท.จำนวน แปดร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้